สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผม Winya พาเที่ยว ครับ ติดแมสนะครับ <laughs> กันจมูกนะเข้ามาเมืองเลยนะครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเมืองเลยครับมาหน้าเทศบาลหน้าศาลากลางเมืองเลยเนาะครับ Winya ก็ มาเมืองเลยก็เลยสิพา เอฟ ซี มาเที่ยว จังหวัดเลยนะครับเนาะ ว่าเป็นจังใดแน่นะครับเนาะวันนี้ผมอยู่หน้าศาลากลาง เมืองเลยครับ Winya กับสิพา เอฟ ซี มาเที่ยว เมืองเลยเนาะเป็นจังใดแน่ ได้มีโอกาสมาแล้วก็ พา เอฟ ซี มาเที่ยวเบิ่งนะครับเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ผู้บ่เคยมาเมืองเลยก็สิได้มาเที่ยวนะครับเนาะเมืองเลยเนาะ Winya ก็ ผ่านมาดูอยู่ แต่ก็บ่เคยแบบ บ่เคยลงนะครับบ่เคยลงนะครับอยู่ศาลาหน้าศาลากลางครับ หน้าศาลากลาง ขอเดชะ ครับ ครับหน้าศาลากลางจังหวัดเลยนะครับนะ ครับ Winya อ่า เอฟ ซี หลายท่านอาจจะถามว่าเอ้าคือไปถ่ายอยู่หน้าศาลากลางเพราะว่า ต้อง ยืนยันเนาะว่า Winya มาศาลากลางอ่ามาเมืองเลยจริงนะครับไปแต่ละจังหวัดนี่ แม่นบ่เฮา เฮา บ่มี อ่าเขาเอิ้นว่า บ่ได้ถ่ายรูปให้ เอฟ ซี เบิ่งก็สิบ่ฮู้นะครับเนาะว่า ไปจริงบ่สินะ <laughs> แม่นบ่เพราะว่าเฮารูปมาตัวได้ว่าไปเมืองจังหวัดนั้นอำเภอนี้มาแล้วสินะครับเนาะ ที่จริงอะไปอีหลีครับ Winya มาอีหลีครับมามาเมืองเลยอีหลีครับมาเที่ยว มามีโอกาสมากอะมาเก็บภาพ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ ผมเชื่อได้หลายท่านก็บ่เคยมาเนาะเมืองเลยนี่ Winya เองก็เคยผ่านมาซื่อๆบ่ได้ลงมาเที่ยวจักเทื่อนะครับ เอามื้อนี้ Winya สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง นะครับ ว่าตัวเมืองเลยเป็นจังไดแน่ มี อิหยังน่าท่องเที่ยวแน่สิเนาะ แต่ Winya ก็ข้อมูลก็สิบ่ทันหลายนะครับก็แค่แบบ เล็กๆน้อยๆเนาะเอาเดี๋ยวเข้าไปติดตามเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ไอ้ ศาลจังหวัดกับศาลากลางอยู่นำกันนะครับนะติดกันเลย ศาลอยู่หม้องหั้น นะครับ ศาลากลางอยู่หม้องนี้เอกลักษณ์ของเขาเจ้าคือคือ ผีตาโขนแม่นบ่ครับเห็นไหมเอกลักษณ์เขาเจ้าคือผีตาโขน เนาะเมืองเลยนี่คือเป็น เป็นอ่าผีตาโขนงานประจำปีเขาเจ้านะครับก็สิเป็นผีตาโขนเอกลักษณ์ของเขาเจ้าก็เลยเป็นรูปผีตาโขนในเป็นเป็นน้ำเสาไฟหน้าอำเภอหน้าจังหวัดเนาะ หน้าศาลากลาง เดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องว่าเมืองเลยสวยงามแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับ Winya พาขับรถไปเที่ยวนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งครับ Winya ออกจาก ศาลากลางออกมานะครับ มาเจอไฟแดง Winya สิเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายออก ออกไปนะครับเนาะ Winya เลี้ยวซ้ายออกนะครับเนาะ สิเป็นจังใดคอยติดตามไปเบิ่งเนาะ เลี้ยวซ้ายออกมานี่นี่ หน้าศาลากลางนี่ครับอยู่นี่เลยแหละ เห็นปะ ศูนย์ราชการจังหวัดเลยนะครับนี่แหละ พ่อเมืองเลยนี่เคยออกข่าวได้ครับเนาะ พ่อเมือง เลยนี่เป็น เป็นพ่อเมืองที่ หนาวเยืองยางนะครับเนาะ ครับ เพิ่นบ่ได้ขี่รถหรูหราเด้ครับมาเฮ็ดงานนี่ เพิ่นขี่ปั่นจักรยานมาเนาะออกออกข่าวหลายๆช่องนะครับเนาะ ครับ ไป Winya พาไปเบิ่ง พ่อเมืองเลยเป็นจังไดเนาะพี่น้อง ขี่รถออกจากหน้าศาลากลางออกมาเลี้ยวซ้ายออกมาครับ อำเภอเชียงคานสี่สิบแปดกิโล เพชรบูรณ์เนาะไปได้ที่ภูเรือ เออนะครับ ลมสักพุ่นอ่ะออกทางพุ่นเชียงคานออกขวานะครับเอา ทางไปจังใดพี่น้องเอาคอยติดตามเบิ่ง เนาะทาลี่ไปพี่ ด่านซ้ายออกซ้ายโอ้ ครับเห็นบ่พี่น้อง มาแล้วหูเส้นทางหันหันนี่เนาะ ครับผม เอา Winya สิ เลี้ยวไปทางพี่ ครับเนาะ เชียงคานไปละ Winya ไปเชียงคานไปแล้วนะครับเนาะ อาลาดมาเลย อาลาดมาเลยนะครับโอ้ย ก็มึงเลยอยู่แล้วนะมึงเลยอยู่แล้ว อาลาดอาลาดเลย มุ่งหน้าไปทางอ่าเชียงคานนะครับเนาะ โอ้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  โอ้โอ้ คือแน่นอนเลยครับมอไซค์เห็นแล้วครับ เสียวไส้นะดึงรถเดียวบ่ไหวดึงรถขึ้นบ่ไหว ท่าลี่ปากชมเชียงคานไปนะครับอ่า Winya ออกมาเสร็จบีดนะครับเด้อ ครับตรงมาทั้งพีออกจาก อ่าศาลศาลากลางมาแล้วเนาะ เชียงคานโอ้แต่มีโอกาส Winya สิไปอยู่ดอกนะครับ อำเภอเชียงคานเนี่ยเขาจะว่าสวยงาม น่าเที่ยวติดฝั่งโขงไปเลยครับติดฝั่งโขงมาเลย เนาะ ติดไฟแดงครับมองนี่ไฟแดงอย่างน้อนะ ติดไฟแดงแล้วครับเนาะ ควงสกูไฟเชียงคานทั้งพี่นะเอาตรงไปเบิ่งพี่น้องนะ ครับจะเป็นตั้งใดออกทางไหนนะครับ อ่าที่แน่ตอนนี้ Winya หันหน้ารถไปทางอำเภอเชียงคานเนาะท่าลี่เชียงคานพุ่นละครับไปทางนี้แหละเนาะ ครับผม ว่าตัวเมืองสิเพิ่นสิใหญ่ไปทางใดเนาะ เอฟ ซี เมืองเลย ช่วยตอบคอมเมนต์แน่นะครับเด้อ ว่าเมืองเลย เมืองเพิ่นใหญ่ไปทางใดกว้างไปทางใดนะครับเนาะ แต่ก็มองดูแล้วก็ เมืองเขาเจ้าใหญ่มาตลอดนะครับ เป็นมานำทางครับมานำทางตลอด แต่เห็นวิวทิวทัศน์ข้างทางเขาเจ้าเนาะ รอบๆเมืองเขาเจ้า สวยงามเลยครับบ่ว่าซ้ายว่าขวามีภูเขาล้อมรอบเลยนะ ครับ สะพานลอยอำเภอเชียง สะพานลอยนะครับตอนนี้เรา ขับมาทางพีนะออกมาทางเชียงคานไปนะครับ ย่ามาทางพี ปลิวปลิวมาทางพีนะครับเนาะ แสดงเขตโรงเรียนนะครับเขตเทศบาลโรงเรียนห้าครับ มองไฟแดงอีกแล้วครับ <laughs> ว่ากันครับเพราะว่าในตัวเมืองเนาะ ไฟแดงอีกแล้ว ครับไฟแดงไฟแดงอ่ะไฟเขียวพอดีละท่านบ่นอรุดไฟเขียวบ่นอนะครับ ตามไปเบิ่งครับ ตามไปเบิ่งตามไปเบิ่งเมือง เลย ตามไปดูเลยนี่แหละตามไปดูเลย เมืองเลยเนี่ยแหละครับตัวดูเมืองเลยเนาะ รุดไฟเขียวแล้วครับ Winya รุดไฟเขียวแล้วรุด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 พระเจ้ารุดก็รุดน้ำนะครับนี่ พาไฟแดง <laughs> ผมฝ่าฝ่าไฟส้ม แต่ว่าการน้ำกันนะครับแต่น้ำกันเมื่อสามสี่ขั้นนึงละคนเนี่ยแต่เบิ้จับไปจับน้ำกันเบิดเด้อ ครับ นำกันเบิดนั่นแหละครับ อืมอืม คุณคุณถ้ำผาโผนะครับไปทางผิดนะครับเด้อ มหาลัยคริสเตียนโอ้มหาลัยคริสเตียนอยู่ทางปุ่นครับออกสายมือไปมันเนาะ มหาลัยคริสเตียนเนาะ เชียงคานพี่น้องครับออกมาทางนี้ เฮาก็สิสุดเมืองแล้วครับทางพี่เนาะ ถึงปั๊มปตทแล้วเฮ้ยจังใด สุดเมืองไปนี่ ก็บ่สุดเด้ครับยังออกมาอีกเรื่อยๆอยู่ เมืองเขาเจ้าอยู่เป็นส่วนเป็นสัดเป็นส่วนครับบ่ได้ติดกันเป็นตึกเด้พี่น้องเห็นบ่สังเกตบ่ สิอยู่เป็นส่วนไผส่วนมันเห็นบ่ทางซ้ายมือก็มีแต่ภูเขาขวามือก็มีแต่ภูเขาเห็นบ่ ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง คันทาง ส่วนมากสิเป็นตึกเป็นหยังนะครับเนาะอันนี้บ่บ่เป็นตึก หลวงพระบางสามร้อยแปดสิบสามกิโลโอ้ไปหลวงพระบางบ่เฮา นะครับอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้ง Winya จะพาไปเที่ยวหลวงพระบางนะ ครับเว้าไปคณะพี่น้อง ถ้าได้ไปเนาะ ครับออกมาทางพี่อาลาดลาดเลย อืมชมวิวสวยๆปั๊ม ครับนะ โอ้เมืองเพิ่นอยู่พุ่นตัวนี่พี่น้องพุ่นอ่ะ ยังเห็นเมืองเพิ่นอีกอยู่ บ้านตากอากาศโอ้วิวทิวทัศน์เขาเจ้าครับ พุ่นน่ะเมืองเพิ่นยังอยู่พุ่นนี่พี่น้องพุ่นอ่ะโอ้ โอ้น่ะเมืองเลยอยู่พุ่นครับอยู่พุ่นอยู่พุ่นพุ่น ลิบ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 อยู่พุ่นครับ อุ้ยเล่พุ่นอ่ะ ตึกสูงสูงอลามอลามอยู่ทางพุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่น เห็นบ่พุ่นตึกงามๆอยู่ทางพุ่นพุ่น ตัวเมืองเพิ่นอยู่ทางพี่ขึ้นได้บ่ครับพี่น้อง นะ สิเข้ามาพี่ละตัวเมืองเลย อืม เอาคร่าวๆนะครับเนาะอาจสิบ่ละเอียดมากนะเอาเอาแค่เฮาที่ ที่ได้นะครับนะ สิเฮา ภาพใดเฮาก็โอเค ติดไฟแดงนะครับนะ ก็บ่ไปหยังครับไปพา เอฟ ซี มาเที่ยวเมืองเลย มาชมเมืองเลยนะครับ บริเวณ ตัวจังหวัดเพิ่นอยู่ทางในพี่ครับรถรถเริ่มหลายเห็นปะ รถเริ่มหนาแน่นขึ้นแสดงว่า เมืองเพิ่นอยู่ทางพี่เมืองดังเดิม สังเกตบ้านเก่าๆบ้านเมืองเก่าๆบ้านเพิ่นแบบดังเดิมนะ บ้านดังเดิมเขาเจ้ายังเห็นอยู่เนาะสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องนะ เดี๋ยวมี ตึกมีหยังมหาลัยบ่ทางพี่เดี๋ยวพี่ย่าพาไปเบิ่งนะพี่น้องนะเดี๋ยวตามเบิ่งกันนะ เป็นจังใดแน่ อาลาดอาลาดมาเลย อืม Can you อืม อืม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  พี่น้องนะ พี่ย่าหันหน้าไปทางอำเภอเชียงคานนะครับเด้อ ตอนนี้ถนน เส้นหลักเพราะว่าเนาะเส้นหลักเมืองเลยนะครับเนาะ อืม จังไดแน่ จะเป็นหอพักข้างผีครับทั้งสายมือจะเป็นหอพักหลายๆนะครับเนาะ ออกมาทางผีเลย Winya บ่เข้าไปหอพักนะครับเพราะว่ามันอาจจะหนาแน่นเนาะรถอาจสิหลายนะครับเนาะ บ่สะดวก เอาคร่าวๆนะครับเนาะ เอาแค่คร่าวๆก่อนนะครับให้เฮารู้ว่า เมืองเลยไปยังไงเนาะ ตอนนี้วิ่งมาเส้นนี้ครับเห็นมอง ยังไงศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยเนี่ยครับเนาะออกมาที่นี่ ท่าลี่ตรงไปเชียงคานตรงไปนะครับเนาะอยู่นี่ไฟแดงครับผมอยู่ไฟแดงอยู่เนาะครับผม พอติดตามมันจะไปจังใดแน่นะครับ เลยไฟแดงมาแล้วครับโอ้ตรงหนามหาลัยมหาลัยราชภัฏ เลยนะครับเนาะ ผ่านนี่แหละครับหน้ามหาลัยนี่แหละนะครับเส้นนี้เลย ครับโอ้โหแนมไปภูเขาข้างหน้าครับจึงพึ่งเยอะ สวยงามเมืองเขาเจ้าจะอยู่ในอยู่ในบริเวณเขาเขารอบๆเมืองตัวเมืองเขาเจ้าเลยเด้ครับ ด้านซ้ายมือก็มีภูเขาขวามือก็มีภูเขานาข้างหน้าก็มีภูเขา โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ เทียนตึกสุกตอนแรกเป็นราชภัฏครับมหาลัยราชภัฏ เลยนะครับว่างั้นเนาะเห็นป่ะโยกครับ สายมือ Winya ภูเขาข้างหน้าเป็นไงงามๆอารามชาม เมืองเขาเจ้าบ่บ่เป็นตึกแถวเลยครับเป็นเป็นส่วนไผส่วนมัน Winya สังเกตแล้วเพราะเป็นคู่หาเนี่ยสังเกตป่ะครับ พี่น้องสังเกตได้ บ่เป็นคู่หาเด้เป็นเป็นตึกไผตึกมันเลยนะ นะครับเห็นบ่ครับ ผลภูเขางามๆเห็นป่ะเฮ้ยวิวสวยงาม อารามชามกินใจนะพี่น้องเมืองเลยนะครับเด้อนี่คือเมืองเลย ก็ลองมาเที่ยวเที่ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวเมืองเลยเบิ่ง ครับผมมาเที่ยวเมืองเลยดูมาเที่ยวเมืองเลยเบิ่งนะ Winya ได้มากก็เก็บภาพ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ คัน Winya บ่มีภาพ ให้เบิ่งก็สิ บอกให้ฟังว่าเมืองเลยโอ้เมืองเขาเจ้า น่าอยู่น่าก็สิก็สิบ่เห็นภาพนะครับเนาะ พอได้เห็นภาพพร้อม ไปนำแล้วก็สิฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับบรรยากาศเนาะ ครับเส้นทางต่างๆเห็นบ่ท่าลี่อำเภอเชียงคาน อำเภอหยังเนี่ย ปากชมบุญเห็นบ่ครับไปอาลาดเลยเห็นบ่ ครับ เนี่ยทางอาลาดเลยครับเห็นบ่ อาลาดอาลาดเลยยังยาวเลยครับ นี่ในเขตจังหวัดเขาเจ้ากว้างขวางเลยครับเป็นเป็น คือโซนโซนเมืองเขาเจ้านี่ออกมา เป็นระดับมาเรื่อยๆนะครับเห็นบ่ ผมมุ่งหน้าไปทางอำเภอเชียงคานนะครับเด้อออกมาในตัวเมืองออกมาทางเชียงคานเนาะ ครับผม มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเนาะ พี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนาะ สำนักงานอย่างน้อทางที่นะครับ อำเภอท่าลี่ออกซ้ายมือตัวท่าลี่นะครับเนาะ เชียงคานสิ ตรงไปนะครับ Winya สิตรงไปทางเชียงคานเนาะ ขับเลยไฟแดงออกมาผมตรงไปทางอำเภอเชียงคานเนาะ ไฟแดงหันเลี้ยวซ้ายออกอำเภอท่าลี่นะครับวิวสวยงามเลยผมเห็นวิวสวยงามงามเลย นะครับ อ่าผมเลยตรงมาทางพี่ตรงมาเห็นปะเชียงคานสี่สิบเอ็ดกิโลนี่ปากชมแปดสิบสามกิโลนี่ครับผมตรงมาทางพี่ ครับก็คือพา เอฟ ซี มาเที่ยวนะมาชมถนนนะ ครับผม มาชมเมืองอ่าเมืองเลย เราต้องชมทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะอ่านทางแคบๆ Winya อาจจะบ่เข้านะครับเพราะอาจสิ บ่สะดวกเนาะอาจจะ ติดขัดติดหยังสินะครับเนาะ ชมวิวข้างหน้าครับภูเขางามๆถนนสวยๆนะครับ สุดยอดนะครับเนาะ ครับผม อ่าครับผมนึงทางการ Winya ก็สิกลับรถเนาะกลับรถขึ้นเข้าไปทางตัวเมืองเนาะ ทางตัวเมืองนะครับผมผมเปิดภูเขาข้างหน้างามๆโอ้ยสุดยอด สุดยอดครับ ครับอา Winya สิกลับรถไปเขาในตัวเมืองนะครับนะ ครับ Winya กลับรถมาแล้วครับพี่น้อง ผมกลับรถกลับรถขึ้นมานะครับเด้อมุ่งหน้าไปทางเมืองเลยแล้วครับมันเข้าเข้าทั้งเอ่อเข้าทั้งเลยคือเก่าแล้วครับสิขับตรงเข้าไปทางเมืองเลยนะครับนะ อ่าพา เอฟ ซี ไปเบิ่งว่าเป็นจังไดแน่เนาะ มากับสายฝนครับแนมไปฝนเขียวคือข้างหน้า โอ้หนทางก็จะกว้างขวาง วิ่งสบายสบายเลยพี่น้อง เนาะเห็นไหมครับ ป้ายก็คือตรงไปกับเกณฑ์เมืองเลยตัวนี้จังหวัดเมืองเลยเนาะคันเลี้ยวขวาไปอำเภอทาลีตรงไฟแดงที่ Winya บอกตอนแรกเนาะ ครับผมติดตามต่อไปมีอย่างแน่เนาะ ครับ Winya กลับรถมาหมองไฟแดงหันขวามือเห็นปะ ครับราชภัฏตึกราชภัฏนะครับเนาะ พี่น้อง ครับ นี่ Winya ตรงครับตรงเข้าไปในเมืองพุ่นละ นะครับเนาะ เนี่ยทางเข้า มหาลัยราชภัฏ เมืองเลยอยู่นี่นะครับเนาะ ครับผม Winya ที่ตรงอะไรหลักเขาทั้งเมืองนะครับเนาะ ครับคอยติดตามดู ที่ Winya บอก เอฟ ซี นะครับว่าบ้านเขาเจ้าบอเอ้ยสิมีอยู่ส่วนนี้มีอยู่ครับนี่เป็นเป็นตึกเป็นตึกนะครับเนาะ ส่วนมาก Winya เห็นก็สิเป็นบ้านไผบ้านมันไหมครับเป็นบ้านเป็นเป็นนั่นเลยคันสังเกตเนาะ เป็นบ้านบ้านบ้านไผบ้านมันไหม บ่เป็นคู่หาบ่เป็นตึกคู่หาบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นนะครับ นะ หรืออาจสิมีอยู่บางส่วนอาจสิเป็นบางส่วนบางบางหม่องก็ได้นะครับเนาะ แต่ส่วนมากบ่ค่อยเห็น Winya แน่เบิ่งบ่ค่อยเห็นนะครับเนาะ ครับ ไปไปโอ้ฝนมาพี่น้อง ฝนมามืดตื้อๆ ฝนบรรยากาศเห็นไหมพี่น้องงามงาม ครับเดี๋ยวเขาติดตามเมืองเด้อพี่น้องว่าเมืองเลยเป็นยังไงเนาะสวยงามแค่ไหนตา Winya ด้วยแต่มองในตาเปล่านี่ถือว่า สวยบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศบรรยากาศเมืองเลยนี่นะครับเนาะ ถนนเขาเจ้างามอีหลีครับ สีเป็นขึ้นหม้อเนาะอันอันบ้าน Winya เออเจอขึ้นหม้อเป็นขึ้นหม้อลงหม้อขึ้นหม้อลงหม้อไหมครับ โอ้บรรยากาศดีครับ สายฝนข้างหน้า เอฟ ซี เห็นว่าเขียวแป๊ดมาเลยครับ ฝนตกที่เมืองเลยนะครับเนาะฝนตกที่เมืองเลยนี่ อ่ามื้อนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยวตัวจังหวัดเลยนะครับ ไปใส่ไปเลยนี่แหละครับไปเลยไปเลยพี่นะ นี่แหละครับมาแล้วเมืองเลยครับโอ้ยฝนตกพี่น้อง โอ้ยสวยงามครับบรรยากาศ สวยงามแท้ๆไฟแดงข้างหน้านี่เป็นจังไดเนาะพี่น้องไฟแดงข้างหน้า ไฟแดงจังได ตรงไปไปไสครับเดี๋ยว Winya เบิ่งกันนะครับนะ ตรงไปไปไหน ตรงไปจะไปเมืองเลยพุ่นล่ะครับตรงไปเมืองเลยนั่นแหละเนาะ ครับ ได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตก เขียวอือคืออยู่ข้างหน้าเฮานี่เห็นไหมพี่น้อง เขียวอือคือเขียวคือ <laughs> โอ้ครับ ก็จะว่าขึ้นหม้อนะขึ้นหม้อมานี่สิเห็นบรรยากาศวิวงามๆในตัวเมืองเลยนะครับเนาะ สุดยอดสุดยอดนี่เบิ่งเขาเจ้า เพราะว่าหน้าหนาวนี่คือสิสิเป็นตามาเที่ยวอยู่เลยครับพี่น้องหนาวดีๆอ้าวฝนลงเม็ดดีๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วครับเมืองเลยฝนตกนะครับเด้อฝนตกที่เมืองเลยแล้วนะ ครับ Winya พา เอฟ ซี มาเที่ยวเมืองเลยเด้อครับวันนี้เด้อ ครับผม ตอนนี้ Winya มุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดเลย นะครับเด้อพอ Winya ไปยูเทิร์นกลับมาเนาะยูเทิร์นกลับมา ครับ ภูเรือตรงไปเอ๊ะภูเรือตรงไปพี่น้อง เส้นนี้เป็นไงทั้งภูเรือเขาจะเนาะ เพิ่งไปเอาไฟแดงข้างหน้า ภูเรือตรงไปเมืองเลยเลี้ยวซ้ายครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเมืองเลยเลี้ยวซ้ายไปนะครับนะ ครับ เมืองเลยเลี้ยวซ้ายออกไปนะ ครับ อืม เลี้ยวซ้ายครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เมืองเลยเลี้ยวซ้าย อ๋อคือว่านขึ้นเลี้ยวควันวะ นะครับ อ๋อคือเลี้ยวมาตั้งพี่บาท <laughs> โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแล้วครับพี่น้องฝนตกแล้ว <laughs> เอา Winya สิ อ่านหันตรงไปนี่ไปเพชรบูรณ์เห็นไหมครับตรงไปเพชรบูรณ์ ออกซ้ายมือ Winya ออกซ้ายมือเนี่ยครับเห็นปะ ไปขอนแก่นไปอุดรธานีได้นะครับมาออกเส้นนี้ได้ครับนะเห็นปะ พี่น้องหันมาก็สังเกตได้ครับเด้อ สังเกตนะครับเด้อมีลูกศรบอกนะครับนะ ครับ เอา Winya กับสิเลาะเบิง เอาคร่าวๆนะครับเนาะฝนก็ตกแล้วพี่น้องอาจสิบ่เห็นชัดเจนนะเพราะฝนตกเต็มเลยล่ะ ครับนะ เดี๋ยว Winya สิพาเลี้ยวออกทางซ้ายมือ มุ่งหน้าไปทางพุ่นละครับขอนแก่นพุ่นละ ครับ นี่แหละครับออกซ้ายมือนี่เลยครับพี่น้อง ถ้าตรงไปไปเพชรบูรณ์ครับตรงไปเพชรบูรณ์ เอาออกถนนสองศูนย์หนึ่งเนี่ยครับนะ เอบอืมทึบทึมทือ ครับ โอ้ยแหละ อยู่ในเขตในเขตอ่าเมืองเลยนะครับนะในเขตเมืองเลยอยู่นะครับนะ ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้วเนาะ อืม อืม ฝนตกแล้วฝนตกแล้วพี่น้อง อาจสิบ่ชัดเจนนะครับนะ เอาเบิ่งบรรยากาศไปกันนะครับพี่น้องวังสะพุงยี่สิบสามกิโลหนองบัวลำพูหนึ่งร้อยสองโล ครับ Winya สิแลนเป็นอ่าเส้น หนองบัวลำพูแหละครับเนาะ ครับผม อาลาด โอ้เป็นจังหวัดใหญ่พื้นที่เขาเจ้าใหญ่กว้างขวางนะครับเนาะ ครับ พื้นที่กว้างขวางเลยแหละจังหวัดเลยนี่นะ ลมก็แห้งอยู่เลยพี่น้องเนาะลมก็แห้งอยู่ อ่ะเอาเบิ่งบรรยากาศไปนำครับอาจจะเบิ่งสายฝนไปนำนะ ติดไฟแดงอยู่ไฟแดงหลายนะครับเนาะ หรือไฟแดงครับ ฝนกำลังมาพี่น้องฝนมาอึดเอาอึดเอาเลยฟุดฟัดฟุดฟัดเลยครับ มึงเลยฝนตกนะครับมึงเลยฝนตกนะครับ เรือนจำจังหวัดเลย โอ้นี่ศาลนะครับเด้อ อันนี้ศาลากลางศาลากลางจังหวัดเลยเสนีนะเนี่ยที่ Winya ออกไปครั้งแรก Winya เริ่มคลิปจากนี้นะครับเนาะ ครับผมเริ่มคลิปจากนี้เลยนะครับ อืม นะครับติดไฟแดงอยู่หน้าศาลากลางเนาะศาลากลางศาลากลาง ก็คือศาลากลาง ก็ศาลนี่สิอยู่หม่องเดียวกันเลยครับ อยู่ที่เดียวกันเลย แรงงาน สถานการณ์โอ้โห อาจารย์มีตัวหนังสือมีจอคอมพิวเตอร์ใหญ่นะครับ ให้เฮาเบิ่งเลยนะครับผม เอามาว่ากันนะครับนะ เนี่ยตัวเมืองเลยนะครับนะ ครับผม ทางเส้นนี้มาจากไหน Winya บ่ได้เข้าไปนะครับเนาะเอาเอาเข้าข่าวๆนะครับนะ เฮาก็บ่ เอาเอาแต่ขี้รู้ได้นะครับ อยากรู้ว่าเมืองเลยเป็นลักษณะแบบใด ก็บางที เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่เคยมาไข่เพิ่นเบิ่งนำเนาะครับ Winya ก็ได้มาก็มาเก็บภาพให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ครับผม เนี่ยจังหวัดเลยนะครับเด้อนี่จังหวัดเลยเขาเจ้าถนนกว้างขวางนี่สังเกตบ่พี่น้องคู่ขนานสำหรับหม่องรถจอดเห็นบ่ จอดซื้อของจอดหยังต่างๆนะครับเนาะ ถนนเขาเจ้า อ่า ฟุตบาท ตรงตรง คู่ขนานเห็นบ่สิมีต้นปาล์มต้นหยังเนี่ยพี่น้องเห็นสังเกตบ่ ครับ ร่องกลางถนนก็ มีต้นคูนนะครับเนาะ แล้วขอสังเกตบางนึงพี่น้อง ถนนมาจากวังสะพุงมาสู่เมืองเลยนี่ เล่นเล่นจักรยานกับเล่นมอเตอร์ไซค์ยุคยุคยุคข้างนอกครับบ่บ่อยู่ถนนใหญ่เนี่ย พี่น้องสังเกตบ่ Winya ขี่รถมาจาก อ่าวังสะพุงนี่ มาฮอดเมืองเลยนี่ สิบ่มีรถสวนให้เห็นเลยครับรถรถมอเตอร์ไซค์แล่นแล่นเล่นใหญ่สิบ่มีเลย นี่แหละครับจุดดีของเมืองเลยเด้สังเกตได้พี่น้องเด้อ คือเขาเจ้าสิบ่ให้มอเตอร์ไซค์มาแล่นอยู่อยู่เลนแบบนี้ให้เฮาเห็นเลยเด้ ครับเขาเจ้าสิมีเลนมอเตอร์ไซค์กับจักรยานอยู่ให้ริมๆเลยครับริมถนนเลยนะ ว่าง่ายอยู่ตรงฟุตบาทว่าว่าอะไรซื้อนะครับเนาะเป็นลักษณะแบบนั้น ครับผม ผมก็ว่าเป็นสิ่งดีอยู่ครับสำหรับ อ่าคนที่ใส่จักรยานใส่มอเตอร์ไซค์เนาะ ครับ ครับพี่น้องฝนปะปลายเนาะ ฝนลงปะปลายนะครับเนาะ คันฝนปะปลายสิกับพี่น้องก็ ใส่ระมัดระวังใส่ความระมัดระวังนะ เอาคิดว่ามาชมเมืองเลย พร้อมสายฝนนะพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้เลิกดีครับเย็นชุ่มฉ่ำเลยเนาะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนาะ ครับ เมืองเลยนี่ฝนตกครับ อ่า Winya บอกว่าท่านเบิร์ดเนาะ เทิงๆเห็นป่ะครับเพิ่งพูดบ่าเห็นป่ะสิมีล่องจักรยาน ล่องจักรยานแลนนะครับนะ อ่า ก็โอเคพี่น้องเบิ่งอ่ะตอนนี้ฝนตกครับฝนตกแล้ว ก็อยากให้ Winya อยากให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดเนาะตัวเมืองเลยเนาะ ครับผม ก็ โอเคนะพี่น้องนะฝนตกก็เอาซ้ำนี่ละมันสิยาวนะพี่น้องนะ เรื่องใดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามและให้กำลังใจ Winya เนาะ ครับผม ก็ ดูคลิปต่อไป Winya สิพา เอฟ ซี ไปเที่ยวใส่นะครับนะคอยติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกับผม Winya พาเที่ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครับยกหัวโป้งมือกลิ้งกลิ้งกดกระดิ่งด้วยเด้อครับผมสวัสดีครับ